มาจ้า บัดนี้ได้เวลาแกงแล้ว สิแกงเห็ด อันนี้ มี <laughs> ข่า ตะไคร้ แล้วก็พริก พริกนี่บ่ต้องตำละเอียดดอก มันสิบ่งาม ยามถ่ายรูป <laughs> เนาะ แล้วก็นี่ค่ะ เห็ดขอนขาว ซื้อมาจากตลาด อันนี้ไว้ใส่สุดท้ายเด้อ ผักไอ้อ่อนๆ พี่น้อง นี่นะ เปาะๆ อยู่ ผักหวาน ผักหวาน เห็ดแล้วก็ข้าวโพดอ่อน ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลย นี่ แกง ได้เวลาแกงแล้ว โอ้ อันนี้ลงไปนิดนึง โอ้ย ลืมข้าว <laughs> ใส่น้ำปลาร้า มื้อนี้เสร็จภารกิจกินเจแล้ว ใส่ได้เชฟไพฑูรย์ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นค่ะ แต่ว่าแซ่บ <coughs> ลืม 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 บ่ต้องใส่ผงชูรสดอก นี่ ใส่ทัพพีเดียวพอ นี่สิแกงบ่ใส่ยานางค่ะ แกงเห็ดขอนขาว เห็ดอันนี้มันเหลืออยู่สามสี่หัวอัน ก็ใส่ลงไปด้วยกันนะคะ นี่ เดี๋ยวพักไว้สักครู่ ให้มันเดือดแล้วจั่งสิมาต่อ กำลังเดือดจ้า กำลังเดือด เดี๋ยวให้เดือดให้สุก พอดีแล้วเราจั่งเอาผักใส่ทีหลังเนาะ นี่ค่ะ กำลังเดือดเลย กำลังเดือด พอดีว่าหยุดวิดีโอไว้เด้อ ก็เลย <laughs> รอให้ลาวเดือดซะก่อนนี่ แซ่บแซ่บพี่น้อง บ่ใส่ผงชูรสค่ะ แต่ว่าก็แซ่บ เพราะว่าความหวานของเห็ด แล้วก็นี่นะคะ ข้าวโพดอ่อนเนาะ นั่นนะ เดี๋ยวแป๊บนึง พอเสร็จแล้ว อันนี้คือขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ผักหวานใส่กำเดียว เพราะว่ามื้อนั้นซื้อมา 3 กำ ใส่กำเดียวแล้วก็ผักอีตู่ นี่ ใบแมงลัก มีวิตามินซีเด้อ มีผัก มีไฟเบอร์ ครบเลยมื้อนี้เนาะ สำหรับเครื่องปรุงเฮามีแต่ นี่ น้ำปลาร้าเชฟไพฑูรย์ <laughs> ชื่นชอบเหลือเกิน เป็นการชื่นชอบส่วนตัวเด้อ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่น แต่ว่าคันเพิ่นสิมีโฆษณาให้ก็บ่ว่า ว่าซั่น <laughs> นี่ค่ะ บ่เด็ดค่ะ เพราะว่ามันกรอบแล้ว มันบ่แข็งค่ะ มันบ่แข็ง เฮาเด็ดก็เสียดายแหม นี่ ใส่ลงไปเลย ขั้นตอนสุดท้าย อู้ แซ่บหลาย มาเด้อ มาเด้อ ผู้ใดสิมากินนำ ผู้ใดซ่าก็เบิดหนีจากเด้อบัดนี้ <laughs> เอา มันมีอันจะกินตั๊ว ว่าซั่น มีอันจะเฮ็ด มีอันจะกินเนาะ อันนี้เฮ็ดกินผู้เดียวเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสิมาก็มาเด้อ <laughs> บ้านนี้ชอบทำกับข้าวว่าซั่น ยากยากดอกเวียก แต่ว่าก็อยากเฮ็ด <laughs> เพราะว่ามักกินเนาะ นี่ปิดไว้จักหน่อย บ่ต้องให้สุกหลายเด้อผักหวานนี่ คันสุกหลายนั่นสิบ่แซ่บ มันสิเหลืองซั่นเด้ นี่ เสร็จเรียบร้อย อีกสักครู่พร้อมทานนะจ๊ะ